สำบายดีพี่น้อง อยู่กับสัปเหร่อ ครัวแตกครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งหม่องเขาล่องแพครับ เฮาบ่ได้เห็นชัดดอก มันต้องไปเบิ่งหม่องใดดอก พุ้น ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ขี้คร้านขึ้นไป มันจั่งสิเห็นชัดเนาะ ว่ามันมีปลาพร้อมต้นบ่ เห็นบ่ ไป กลับบ้าน น้ำตกนางรอง โอ้ มันต้องย่างขึ้นไปเทิงๆ พุ้นพี่น้อง การย่างขึ้นไป วัดอีหยังนะนี่
วัดป่าเขาน้อย
วัดป่า
เขาน้อยหรือวัดป่าเขา
เออ บรรยากาศดีเลย วัด
เดี๋ยวพี่เกิดก็ค่อยไปตรงนี้ มันจะมีเมรุอยู่เลยนะ เขาสิบ่เผาผีนะ นอกจากว่าจำเป็นอีหลีเขาถึงเผา
เออ ส่ำนี่ชัด กล้องนี่ชัดดี สมซื้อ สมราคาอยู่
เฮ้ย เพิ่นสิเลี้ยง
นั่นนี่
คนเหนือพวกมอญเขามา
พาไทเกอร์มาหาหมู่ เนี่ย ทำทรง ทำทรง กล้องบางอย่างชัดเนาะนี่ สมซื้อตั้ง 30,000 เลย เอาบ่เผาผีคือมีเมรุ
มีน้อยๆ เนี่ยอันเดียว อยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วมันมีหมู่บ้านอยู่ข้างหลัง เขาหมู่บ้านข้างหลังที่เขา มันสิเจ๊ง เจ๊งเพราะว่าหยัง บอกเขาบอกว่านอนยามมื้อคืนมาเขาก็เห็น เขาเห็นอันนี้ไง เห็นในเมรุน่ะ เขาก็พากันย้ายหนีหมด เป็นหมู่บ้านร้างแล้วมันสิพากัน
หัว
เรามาดี เรามาดีเพื่อน
ใส่หลวงปู่เพิ่นอยู่หม่องใด โอ้ เมรุเขาปิดแล้วพ่อเนี่ย
โอ้ย หมาย่านหมาเว้ย
มา
อ๋อ หลวงปู่อยู่ใช่ไหมคะ โอ้
มันบ่กล้ากัดดอกเนาะหลวงปู่
ค่ะ โอ้ย กัดบ่ละหมานี่
บ่ หมาวัดบ่กัดดอก
กินแต่เที่ยวดีเว้ย
ไปลูก
สถานที่ท่องเที่ยว
ตา ตาระวัง
ไปไม่ต้องจอดดอก ยางไปเลย จุดธูปจุดเทียน
ไอ้หลวงไอ้ปู่ไอ้เพิ่นเสียบางเดือน
ฮะ
นั่นเลยบ่ได้มาเผาเพิ่นเนาะ
เออ ไม่เผาหรอก แล้วแล้ว
เพิ่นเผาอยู่ตรงไหนล่ะค่ะหลวงปู่ เอากระเป๋าตังค์มาบ่ได้เอามา
เอาหน้าวัด
อยู่หน้าวัด
มี
เอา
มันสถานที่
ตาได้ถือเงินมานำบ่ล่ะ ได้ถือเงินมานำบ่
กระเป๋าตังค์อยู่ในรถนี่ ถือเงินมานำ
ถือมาอยู่
เออ มีแต่
ถือมาจากบ้าน
ยังบอกมาไหว้เพิ่นซื่อ เพิ่นเบิ่งหมอน้ำตก
สถานที่เพิ่น
เบิ่งว่าจั่งใด
เบิ่งได้
แม่นบ่
อีหยังก็ตา
สถานที่เพิ่นถมเองหรือเพิ่นเฮ็ดเอง
บ่ เขามันเป็นวัดป่าเขาน้อย เขาเอิ้นวัดป่าเขาน้อย
อันนี้เพิ่นสะเดาะเคราะห์นอนโลงพร้อม
เพิ่นเฮ็ดหมดทุกอย่าง เพิ่นดูหมอตำราอีหยัง เขาเจ้าชอบมาเบิ่ง
เรามีไผอยู่ในโลง
บ่มีเด้ ไผสิมาหา โลงอันนี้ซื่อ
แบ่งร้อยบ่มีติดบ่ได้ มีแบ่ง 500 เนาะ อันแบ่ง 20
ไปจุดธูป
จ้าหลวงปู่ พอดีลูกชายกับตามาจากบุรีรัมย์ค่ะ ก็เลยพาเพิ่นแวะมาเล่น มาเบิ่ง มาเที่ยววัดเที่ยวหยังซื่อๆค่ะ
ว่ามันถมเองที่สะดวก
อะไร
สถานที่ว่ามันถมเฮ็ดเอง
ก็เฮ็ดเองคนนั้นน่ะนี่ก็ดี
สถานที่ว่ามันถมดินนะ โอ้
บุรีรัมย์บ่มี
งาม